สวัสดีครับ อ่า ประมาณ แปดเก้า เดือนแล้วที่ผมไม่ได้อัพคลิป วิดีโอนะครับ เพราะว่า อ่า มัวแต่ยุ่งอยู่ครับ แล้วก็ มันไม่มีอะไรใหม่ที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็มาดู ต้นยางที่ผมปลูกไว้เมื่อ ได้ แปดเดือนเก้าเดือนแล้วนะครับ ก็ตายเยอะเลย ตายแล้งนะ ปลูกปลายฝนแล้วก็เจอแล้ง ครับ อันนี้ก็ซ่อมใหม่นะครับ เพิ่งซ่อมได้ประมาณสิบกว่าวันครับ เป็น พันสองห้าหนึ่ง ครับ แล้วก็ หลักๆแล้วก็ปลูกสามเก้าศูนย์สี่นะครับ ก็ซื้อ สิบเอ็ดไร่นะครับ ตายไปประมาณร้อยสิบต้น ครับ นี่เป็น สามเก้าศูนย์สี่ ครับ อ่ามัน อ่ามันตายแล้วนะครับ ตายจาก อ่าผมหัก หักตรงโคนมันออก แล้วก็งอกงอกมาใหม่ครับ งอกตรงตรงตาใหม่ แล้วก็ อ่าก็เลยรอดมาได้นะครับ จริงๆต้นต้นมันยืนตายไปแล้ว โชคดีที่ตรง อ่า ใกล้กับ ต้นหลักของมันยังมีตางอกมา ก็เลย ดูแลไปก็เลยรอดมาได้นะครับ นี่ แปดเดือนเก้าเดือนได้แค่นี้ โชคดีไปนะครับ มันเจอแล้งแล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ที่เห็นนี่คือ อ่าผมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อไม่กี่วันเองครับ นี่ก็เลยลงทุน ต่อก๊อกน้ำมารด ไม่งั้นหมดสวนแน่ครับ ต้นนี้เหลืองเลยนะครับ ช่วงแล้งจัดๆต้นเหลือง ใบเหลือง ใส่ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้ ผมก็เลยใช้วิธี พ่นปุ๋ยทางใบเอาครับ ก็เลยพอเขียวพอให้ชื่นใจมาบ้าง เมื่อ สิบกว่าวันก่อนฝนตกก็เลย มาซ่อมส่วนที่มัน มันตายนะครับ นี่ผมซ่อม เอาสองห้าหนึ่งมาซ่อมใน แปลงของสามเก้าศูนย์สี่ครับ เพราะว่ามันหาต้นพันธุ์ไม่ได้ครับ คนซื้อเยอะ ครับ นี่ อ้าว มาดูต้นนี้ครับ อันนี้ผมบอลครับ ขุดล้อม อ่าขุดล้อม อ่า สามเก้าศูนย์สี่อีกที่หนึ่งครับ ผมปลูกถี่ขึ้นไปก็เอามา มาซ่อมกับต้นนี้ ต้นนี้มัน ช่วงแล้งครับ มันไหม้ตรงโคนไหม้ตรงโคนตรงนี้นะ ไม่ไหม้เหมือนเป็นเชื้อราแล้วก็ มันก็เหลือเนื้ออยู่นิดนึง มีส่วนที่ดีเหลืออยู่นิดนึง แต่ผมคิดว่าถ้าปล่อยให้โตแล้วก็ ต้นต้องไม่สมบูรณ์แน่ ก็เลย หักทิ้งนะครับนี่ นี่ ดู ไม่นะครับ เป็นเหมือนกันทุกคนนะครับ แถบนี้นะครับ ที่อื่นไม่รู้ นี่ครับ หักทิ้งดูนั่นน่าเสียดาย แต่ว่าถ้าไว้ให้มันโตมาก็ไม่สมบูรณ์เสียเวลา ก็เลยขุดเอาไอ้ต้นที่ปลูกทีเกินไปนะเอามาซ่อม นี่ อันนี้ ครับ ใส่ปุ๋ยไม่ทันนะครับ ปลูกปลายฝน แต่คนที่ปลูกทันฝนแล้วก็ใส่ปุ๋ยทันก็ อ่า ท่วมหัวแล้วครับ บางต้น แต่ก็ฝั่งผมก็มีบางต้นที่ อ่า สูงเป็นที่น่าพอใจอยู่เหมือนกันครับ ก็อย่างน้อยก็ดีใจที่พามันพ้นวิกฤตการณ์แล้งมาได้นะครับ อันนี้เพิ่งแตกเพิ่งแตกยอดกันเลยนะครับ โดนฝนนี่แตกยอดมาเลย พึบพับพึบพับก็ชื่นใจขึ้นมาหน่อย ครับ นี่ครับ ไม่มีน้ำก็ให้ปุ๋ยทางใบเอาด้วยครับ นี่ครับ ไอ้ต้นสูงก็มีต้นแคระก็มี หญ้าระหว่างต้นนะครับ ผมจ้างเขา ไถอ่า ร่องกลางครับ ส่วนระหว่างต้นผมก็ เอาจอบนี่แหละครับ มาถักถักถังถังเอาสองคนตายายก็ทำไป ครับ แต่ว่าจะไม่ อ่าใช้วิธีพ่น เคมีนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่า มันจะมีปัญหานะครับ โน่นครับ ถ้าเอาไม่ทันก็ค่อยใช้เครื่องตัดหญ้าระหว่างต้นเอาครับ แล้วก็ว่างก็มา ถากมาถางเอาครับ อ่า ข้อดีของสามเก้าศูนย์สี่ที่ปลูกนะครับ มันทนแล้ง ทนแล้งมันมันรอดมาซะส่วนใหญ่ครับ ที่มันตายก็จะมีปัญหาเหมือนเหมือนกันครับ ก็คือ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มันจะโดนแดด โดนแดดหมดวัน ลำต้น ฝั่งที่โดนแดดมันจะเกิดรอยไหม้ก่อนครับ มันจะเกิดรอยไหม้ก่อน แล้วก็ค่อยๆลามลามลามไปเป็นสีน้ำตาลครับไหม้แล้วก็ มันก็จะตายยอดลงมาเลยนะครับ วิธีแก้ของผมผมก็จะ หักหักมันทิ้งตรง เหนือที่มันรอยไหม้แล้วให้มันงอกมาใหม่ ก็จะได้ต้นที่โตไวยืดไปโตไวแล้วก็ลำต้นตรงด้วยนะครับ หมายถึงกรณีถ้ามันรอดนะถ้ามันรอดก็ไม่ถ้าไม่รอดก็ มันจะเหี่ยวแล้วก็ นั่นนะครับรอซ่อมใหม่เลย โอเคก็สรุปก็ ซื้อกิ่ง ต้นพันธุ์มาซ่อมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบต้นแต่ก็ ซ่อมไป ร้อยสิบต้นนะครับตอนนี้ก็เหลือ เหลืออยู่สิบต้น ไม่รู้จะเอาไปซ่อมตรงไหนก็รอดูว่าเผื่อมีตรงไหนที่มัน มีปัญหาก็ ดูอาการถ้า มันไม่น่าจะโตและสมบูรณ์ผมก็จะหักทิ้งเลยก็ซ่อมใหม่ ครับการปลูกยางนะครับการซ่อมการปลูกการดูแล ครับอย่ามองที่ว่ามันมันแพง อ่ะต้นพันธุ์มันแพงต้นพันธุ์นั้นแพงใช่ครับ ถ้าต้นพันธุ์นั้นเราคิดว่ามันสมบูรณ์มันทำให้เรา อ่า ไม่ต้องเสียเวลาดูแลนะครับ ซื้อไปเลยนะครับแถวนี้ต้นประมาณละสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนี้ยังดีเลยนะครับ ก็ซื้อมาปลูกเลยเพราะว่าถ้าเราได้กรีดขึ้นมานี่ มีดสองมีดเราก็ได้ต้นทุนคืนแล้วนะครับก็ เนาะ อย่าคิดเยอะ โอเคก็ทักทายเช้านี้นะครับ ก็ ก็จะพยายามอัพคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ